ภูเขาไฟที่ใหญ่ที่สุดอันดับหนึ่งของไทย ภูเขาไฟเขากระโดง ตั้งอยู่ในจังหวัดบุรีรัมย์ ประเทศไทย เป็นภูเขาไฟที่ดับแล้วและมีรูปทรงกรวยโดดเด่นเป็นส่วนหนึ่งของวนอุทยานภูเขาไฟกระโดง โดยมีการผสมผสานระหว่างความงามตามธรรมชาติ ความสำคัญทางวัฒนธรรม และโอกาสในการพักผ่อนหย่อนใจ นักท่องเที่ยวสามารถสำรวจเส้นทางที่ได้รับการดูแลอย่างดี ซึ่งนำไปสู่ยอดเขาซึ่งมีพระพุทธรูปขนาดใหญ่และเจดีย์ช่วยเสริมประสบการณ์ทางวัฒนธรรม สวนสาธารณะมีสวนพฤกษศาสตร์ที่จัดแสดงพันธุ์พืชในท้องถิ่น และสิ่งอำนวยความสะดวกด้านสันทนาการ เช่น พื้นที่ออกกำลังกายและการล่องเรือ ด้วยแมกไม้เขียวขจีและทิวทัศน์มุมกว้าง ภูเขาไฟเขากระโดง จึงโดดเด่นในฐานะจุดหมายปลายทางยอดนิยมสำหรับผู้รักธรรมชาติและผู้แสวงหากิจกรรมกลางแจ้งในจังหวัดบุรีรัมย์ วนอุทยานภูเขาไฟเขากระโดง ตั้งอยู่ที่บ้านน้ำซับ ตำบลเสม็ด ภูเขาไฟกระโดงเป็นภูเขาไฟที่ดับแล้ว สามารถมองเห็นปากปล่องภูเขาไฟได้อย่างชัดเจนอยู่สูงจากระดับน้ำทะเล 265 เมตร เดิมชื่อพนมกระโดงเป็นภาษาเขมรแปลว่าภูเขากระดองเต่าเพราะมีลักษณะคล้ายกระดองเต่า สถานที่น่าสนใจในวนอุทยานภูเขาไฟกระโดงได้แก่ พระสุภัทรบพิตร พระพุทธรูปทองคำปางมารวิชัย ขนาดใหญ่สีทอง ประทับอยู่บนยอดเขากระโดง พื้นที่กว้างขวางด้านหน้าภาพเป็นจุดชมวิวเมืองแห่งบุรีรัมย์ ปากปล่องภูเขาไฟกระโดงมีอายุประมาณ 300,000 ถึง 900,000 ปี ปัจจุบันกลายเป็นแอ่งน้ำพร้อมเส้นทางท่องเที่ยวรอบปากปล่องภูเขาไฟและสะพานแขวนสำหรับชมวิวจากมุมสูง บันไดนาคราชเป็นทางขึ้นจากเชิงเขาขึ้นไปสักการะพระประธานคือ พระสุภัทรบพิตรบนยอดเขาสร้างขึ้นในปี พุทธศักราช 2512 ประกอบด้วยขั้นบันไดปูน 297 ขั้น เทศกาลเขากระโดงจัดขึ้นทุกปีในวันเพ็ญเดือน 5 เดือนเมษายน อีกทั้งยังมีช่องทางสำหรับขับรถขึ้นไปบนยอดเขาอีกด้วย การเดินทางจากตัวเมืองบุรีรัมย์ใช้ทางหลวงหมายเลข 2445 ผ่านสี่แยกภัทรบพิตรตรงไปทางอำเภอประโคนชัยดูทางเข้าอุทยานทางด้านซ้ายมือของถนนรวมระยะทางประมาณ 6 กิโลเมตร อันนี้ก็เป็นข่าวสารนะครับที่บอกว่า ภูเขาไฟที่ ใหญ่ที่สุดนะครับ อันดับหนึ่งของไทย ซึ่งเป็นภูเขาที่ ดับมานานแล้วนะครับ อยู่ที่เมืองบุรีรัมย์ ซึ่ง สมัยก่อนผมก็ไม่เคยได้ยินว่าที่ประเทศไทยเนี่ยมีภูเขาไฟด้วย แต่อันนี้ก็เพิ่งเห็นข่าวนะครับ อยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์ ภูเขาไฟเขากระโดง โอเคครับวิดีโอนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ